สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องโยชิวระครับผม
ใช่ค่ะ โยชิวาระเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะนึกถึงแค่ย่านเริงรมย์ภาพสวย ๆ งาม ๆ ของญี่ปุ่นสมัยก่อน
ครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยนะ คือเป็นทั้งที่ที่แบบวัฒนธรรมรุ่งเรืองมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความทุกข์ มีเรื่องเศร้าๆ ซ่อนอยู่ข้างใน
นั่นน่ะสิคะภาพจำมันคือแบบหรูหราแสงสีผู้หญิงสวยๆเนอะแต่พอไปดูจริง ๆ แล้วโอ้โห มีเรื่องราวซ่อนอยู่เพียบเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยตั้งแต่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นมาได้
ครับ แล้วชีวิตข้างในเป็นยังไง
มีวัฒนธรรมอะไรเกิดที่นั่นบ้าง จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเหลืออะไรให้เราเห็นอยู่บ้าง
เริ่มตรงจุดกำเนิดก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือโยชิวระเนี่ยเขาเริ่มตั้งกันจริง ๆ จังๆ ตอนปี 1617 ครับ สมัยโชกุนโทกุงาวะเลย
อ๋อ เหตุผลหลักๆ ก็คือรัฐบาลอยากจะคุมพวกซ่องโสเภณีต่างๆ ที่มันกระจายกระจายกันอยู่ให้มาอยู่ในที่เดียว จะได้ดูแลควบคุมง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ ก็คือเรื่องควบคุมนั่นแหละครับ ป้องกันอาชญากรรม หรือแม้แต่กลัวซามูไรจะไปซ่องสุมกำลังกันอะไรทำนองนั้น
แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันมีเหตุผลอื่นด้วยนี่คะ เกี่ยวกับสังคมการเมืองอะไรแบบนั้นด้วย
อ่าใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือมันมีระบบที่เรียกว่าซังกินโคไต ที่แบบว่าบังคับให้พวกไดเมียว หรือเจ้าเมืองต้องมาอยู่ที่เอโดะเป็นพัก
ค่ะค่ะ พร้อมกับคนติดตามเยอะแยะเลย
ๆ ใช่ครับ แล้วคนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชาย มาตัวคนเดียวบ้าง ทิ้งครอบครัวไว้ที่บ้านบ้าง ทำให้ในเมืองเอโดะตอนนั้นเนี่ยมีผู้ชายโสดหรือคนที่อยู่ไกลบ้านเยอะมาก
อ๋อ เข้าใจแล้ว โยชิวาระก็เลยเหมือนเป็นที่ระบายความต้องการหรือความเครียดให้คนกลุ่มนี้ไปในตัว
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อีกอย่างคือ ใช้คุมพวกพ่อค้าหรือโชนินที่ตอนนั้นเริ่มรวย เริ่มมีอิทธิพล ให้เอาเงินมาใช้จ่ายในนี้นี่แหละ เหมือนจำกัดพื้นที่ใช้เงินเข้าไปในตัว เป็นการจัดการสังคมที่แบบ ฉลาดเหมือนกันนะ
โห คิดซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วพอเกิดไฟไหม้ใหญ่ปี 1657 แล้วต้องย้ายที่ไปเป็นชินโยชิวาระ อันนี้คือตั้งใจจะคุมเข้มกว่าเดิมเลย
ชัดเจนเลยครับ ชินโยชิวระนี่คือออกแบบมาเพื่อการควบคุมเต็มรูปแบบเลย มีกำแพงสูงๆล้อมรอบ มีคูน้ำกว้างๆที่เรียกว่าโอฮังกุโรโดบุ
ชื่อแปลกจังค่ะ คูน้ำฟันดำเหรอคะ
ครับ ชื่อมันฟังดูไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่เนอะ แล้วก็มีประตูทางเข้าออกหลักๆ แค่ประตูเดียวเลยครับ คือโอะมน ก็คือสร้างสภาวะแบบโลกปิดโดยสมบูรณ์
แล้วในโลกปิดๆแบบนั้น ชีวิตข้างในเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าผู้หญิงที่ทำงานที่นั่นก็มีลำดับชั้นอะไรซับซ้อนมาก
โอ้ใช่เลยครับ เขามีแบ่งชั้นกันจริงจังมาก ในหมู่ยูโจ หรือคณิกาเนี่ยตั้งแต่ระดับท็อปสุดเลยก็คือท้ายอยู่หรือ Oiran
ที่เราเห็นในหนังในละครบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกนี้ไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ต้องมีศิลปะรอบด้านเลย ทั้งดนตรี การพูดคุย การวางตัว คือเหมือนเป็นเซเลบ เป็นไอดอล เป็นผู้นำแฟชั่นเลยแหละ ค่าตัวก็แพงมาก แล้วก็มีสิทธิ์เลือกปฏิเสธลูกค้าได้ด้วยนะ
โห ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่ภาพลักษณ์หรูหราแบบนั้น มันก็คงไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนสินะคะ
อืม นั่นแหละครับ คือเรื่องน่าเศร้าเลย คือผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย ไม่ได้เต็มใจมาหรอกครับ ส่วนมากคือโดนครอบครัวขายมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เป็นสัญญาเรียกว่าโฮโก
สัญญากี่ปีคะพอจะรู้ไหม
ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 10 ปีครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย มันเหมือนเป็นกับดักหนี้สินที่แบบแทบจะไม่มีทางออกมาได้เลย
ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงออกมาไม่ได้
คือทุกอย่างที่พวกเธอใช้ในนั้นนะครับ ต้องซื้อจากซ่องหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิโมโนสวยๆ แพงๆ เครื่องสำอาง ของใช้ส่วนตัวที่พัก หรือแม้แต่ค่าทิปให้คนรับใช้เนี่ย
เอ้าแล้วยังไงต่อคะ
ทั้งหมดนั่นนะครับ มันถูกจดเป็นหนี้ของพวกเธอ แล้วก็พอกพูนไปเรื่อยๆ พร้อมดอกเบี้ยแพงๆ อีก สุดท้ายหนี้มันก็ท่วมตัว จ่ายยังไงก็ไม่หมด กลายเป็นเหมือนทาสไปตลอดชีวิต หรือไม่ก็จนกว่าจะป่วยตายไปเองนั่นแหละครับ
โห ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าไม่มีเงินไถ่ตัวเองออกมา สุดท้ายแล้วพวกเธอจะเป็นยังไงคะ
ก็ น่าเวทนาครับ หลายคนก็เสียชีวิตตั้งแต่ยังสาวๆเลยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคติดต่อทางเพศ หรือบางทีก็จากการทำแท้งเถื่อน หรือโดนทำร้าย
แล้วถ้าเสียชีวิตไปทั้งที่ยังเป็นหนี้อยู่ล่ะคะ
ร่างก็จะถูกจัดการแบบ ไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่ครับ ก็จะถูกห่อด้วยเสื่อถูกๆ แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่วัดแห่งหนึ่ง ชื่อวัดโจคันจิ จนวัดนี้ได้ชื่อเล่นว่านาเงคุมิเดระ
วัดทิ้งศพเหรอคะ
ครับ ประมาณนั้นเลย เขาว่ากันว่ามีร่างของผู้หญิงจากโยชิวาระ ถูกเอามาทิ้งรวมๆกันที่นี่เป็นหมื่นๆร่างเลยนะ น่าจะราวๆ 25,000 ร่างได้ มีบทกวีสลักไว้ที่นั่นด้วยครับ ประมาณว่าเกิดในนรก ถูกฝังที่โจคันจิ อะไรแบบนี้ มันสะท้อนความจริงได้แบบ เจ็บปวดมาก เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้เกิดภาพพิมพ์สวยๆ ที่เรียกว่าอุกิโยเอะไงครับ
อ๋อ ภาพที่วาดเหล่า Oiran สวยๆ ที่เราเห็นกันบ่อย
ใช่ครับ ผลงานของศิลปินดัง ๆ อย่างอุตามาโระเนี่ย วาดออกมาจนพวกเธอดูเหมือนนางฟ้า เหมือนเทพธิดาเลย เป็นแฟชั่นไอคอนยุคนั้น แต่ก็นั่นแหละครับ ภาพพวกเนี้ยมันก็เหมือนโฆษณาชวนเชื่อไกลๆนะ มันสวยงามจนบดบังความจริงที่มันมืดมนที่มันโหดร้ายเอาไว้
เหมือนสร้างภาพลักษณ์สร้าง branding สวยๆ ขึ้นมากลบความเจ็บปวดข้างในเนอะ
ใช่เลยครับ และที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ ทั้งๆที่อยู่ภายใต้กฎเยอะแยะ กฎควบคุมความฟุ่มเฟือยของรัฐบาลเนี่ย แต่โยชิวาระกลับเป็นที่ที่ทำให้เกิดสุนทรียศาสตร์แบบอิคิ อิกิขึ้นมาด้วยนะ
อิคิมันคืออะไรเหรอคะ
ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องใช้ของแพงๆโจ่งแจ้ง แต่ใช้สีทึบๆ อย่างสีน้ำตาล สีเทา หรือลายผ้าเล็กๆ แทน
อ๋อ เหมือนการตอบโต้กฎข้อห้ามแบบมีสไตล์
ถูกต้องครับ แล้วมันก็กลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในโลกของโยชิวาระด้วย กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมจีบเกี้ยวพาราสีกันไป
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ การที่วัฒนธรรมมันเกิดจากการตอบโต้ข้อจำกัดได้ด้วย แล้วสุดท้ายย่านนี้มันหายไปได้ยังไงคะ เห็นบางคนบอกว่าเกี่ยวกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่แคนโตตอนปี 1923 ด้วย
แผ่นดินไหวครั้งนั้นก็สร้างความเสียหายหนักจริง ๆ ครับ แต่ถ้าถามว่าอะไรทำให้โยชิวาระปิดตัวจริง ๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องของกฎหมายมากกว่าครับ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อย
มีกฎหมายอะไรบ้างคะ
ๆ ก็เริ่มตั้งแต่มีพรบปลดปล่อยทาสและก็พวก Geisha ปี 1872 ซึ่งตอนนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้น แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือ กฎหมายป้องกันการค้าประเวณีปี 1958 ครับ อันนี้แหละที่ทำให้การค้าประเวณีแบบเปิดเผยในโยชิวาระมันผิดกฎหมายไปเลย ถือว่าจบยุคย่านเริงรมย์ที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ
แต่เหมือนธุรกิจแบบนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนสักทีเดียวใช่ไหมคะ
ก็นั่นน่ะสิครับ คือกฎหมายปี 1958 มันก็มีช่องว่างอยู่บ้าง ไม่ได้ห้ามบริการทุกรูปแบบเป๊ะๆ พวกธุรกิจเหล่านี้เขาก็เลยปรับตัวกันไป
ปรับตัวยังไงคะ
ก็เปลี่ยนชื่อเรียกตัวเองเป็นอย่างอื่น เปลี่ยนรูปแบบการบริการไปบ้าง กลายเป็นที่เรียกกันว่าโซบแลนด์บ้าง หรือธุรกิจสีเทาอื่น ๆ ที่ก็ยังอยู่ในย่านเดิม หรือไม่ก็ย้ายไปอยู่ใกล้ ๆ แถวนั้นแหละครับ ก็ยังทำกิจการกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย มันก็แสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมแบบนี้มันปรับตัวเก่งจริง ๆ
แสดงว่าถึงแม้ตัวย่านจะเปลี่ยนไปแต่มรดกของโยชิวาระก็ยังอยู่ ทั้งในแง่ของสถานที่แล้วก็ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ด้วย
แน่นอนครับ เรายังพอเห็นร่องรอยเดิมๆได้อยู่นะ อย่างผังถนนบางส่วน หรือตำแหน่งที่เคยเป็นประตูใหญ่โอมุน หรือมีต้นหลิวที่ชื่อมิคาริยานางิ ที่เขาว่ากันว่าผู้ชายที่กลับออกมาจะต้องหันกลับไปมองอีกครั้งด้วยความอาลัยอาวรณ์
โรแมนติกจังเลยนะคะ แต่ฟังดูเศร้าๆเหมือนกัน
ครับ แล้วก็มีวัดโจคันจิ ที่เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานเงียบๆเตือนใจถึงอดีต ส่วนในวัฒนธรรมป๊อปเนี่ยชัดเจนเลยครับ อย่างในมังงะอนิเมะดัง
อ๋อ อย่างดาบพิฆาตอสูรภาคย่านเริงรมย์
ๆ ใช่เลยครับ หรือเรื่องกินทามะ ก็มี พวกนี้มักจะหยิบเอาบรรยากาศ ความสวยงามภายนอก แต่ข้างในมันมีความลับ ความมืดมนซ่อนอยู่ของโยชิวาระมาใช้เป็นฉาก เป็นธีมอยู่บ่อย
สรุปแล้วสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของโยชิวาระก็คือความย้อนแย้งในตัวเองสินะคะ
ๆ ใช่เลยครับ มันเป็นที่ที่พันธนาการผู้คนไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้กำหนดวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองออกมาได้ เป็นความทุกข์ทรมานที่ถูกทำให้ดูสวยงาม เป็นประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆครับ มีทั้งความรุ่งเรืองทางศิลปะ แล้วก็ความโหดร้ายที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าการที่สื่อสมัยใหม่หรือวัฒนธรรมป๊อปนำเสนอภาพโยชิวาระออกมา บางทีก็ดูสวยงามน่าตื่นเต้น หรือบางทีก็ดูโรแมนติกไปเลยเนี่ยมันส่งผลต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จริง ๆ ความเจ็บปวดจริง ๆ ของคนที่เคยอยู่ที่นั่นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าจะทิ้งไว้ให้เราได้ลองคิดกันต่อนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสำรวจเรื่องราวของโยชิวาระไปกับเรานะครับ หวังว่าจะได้มุมมองอะไรใหม่ๆ กลับไปบ้างไม่มากก็น้อยครับ
และถ้าชื่นชอบการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Brain Nuggets Time Podcast กันด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ